ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไปหนึ่งวันอีกแล้วนะครับช่วงนี้คลิปวันเว้นวันเลยนะครับงานเยอะนะครับ ก็เมื่อวานเก็บข้าวนะครับข้าวที่เราไปตากนะครับ ก็เก็บจนมืดนะครับเก็บขึ้นยุ้งด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะว่าจะถ่ายก็ ผมก็ต้องช่วยเขาเก็บนะครับเพราะว่าข้าวของผมนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับพันธุ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็เก็บขึ้นยุ้งไว้แล้วนะครับอยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้อยู่ที่ฟาร์มนะครับที่บ้านข้างในนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตงัวน้อยกันนะครับวันนี้แล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาไปเก็บไข่ด้วยนะครับไปเก็บไข่เชื้อเข้าตู้ฟักนะครับก็ครบประมาณ 3-4 วันนะครับเก็บทีนึงนะครับ นี่ครับลูกงัวน้อยครับดูครับโตขึ้นแล้วนะครับโอ้โหนี่ แม่เขาอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ มันจะมากัดมันจะมาเลียมันจะมากินกล้องนะครับ นี่ครับในนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับยังไม่ได้เลือกชื่อเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเลือกชื่ออีกทีนึงนะครับน้องไอ้ลูกของแม่ทองกวาวนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณนี้กันก่อนนะครับที่ผมปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับเดี๋ยวใส่เป็นลูกกรงแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นข้อกระต่ายนะครับนี่นะครับข้อกระต่ายครับเราจะทำสวยๆงามๆหน่อยนะครับข้อกระต่ายตรงนั้นครับเราจะย้ายกระต่ายจากข้างหน้านะครับมาไว้ข้างในนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมุงฟางด้วยนะครับเรามุงสังกะสีไปแล้วจะมุงไม่ใช่ฟางเป็นแฝกนะครับ แฝกนี่ครับ เอามาแล้วครับแถวบ้านผม20 บาทนะครับ20 บาทก็คือหนาแล้วก็ยาวพอสมควรนะครับ เนี่ยครับหนาอยู่ครับ2 ทบนะครับ แวะชมนกยุงกันสักหน่อยครับ นี่ครับตอนนี้หางยาวมากเลยนะครับจะถึงพื้นแล้วครับ นี่ครับ ก็อายุก็น่าจะเกือบ3 ปีครับ ดูอีก2ตัวนี้ครับตัดขนแล้วครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับดูครับ นี่ครับ ดูมันครับดูมันครับ กัดหูพ่อมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเก็บไข่นะครับเราแวะชมกระต่ายกันสักหน่อยครับ เดี๋ยวก็จะย้ายไปข้างในแล้วนะครับน่าจะเร็วๆนี้จะเสร็จนะครับ มันไม่กินอาหารเม็ดนะครับเนี่ยครับกระต่ายข้างนอกนะครับมันไม่กินอาหารเม็ดที่ผมเอาให้นะครับ ก็คืออาหารเม็ดนี่ผมเอาให้กระต่ายโปลิสนะครับข้างใน ที่มันอยู่ในกรงนะครับแต่ผมเอาลองมาให้อยู่ข้างนอกมันไม่กินนะครับมันกินพวกมะละกอแล้วก็กินพวกนี้ครับพวกมันเนี่ยครับ แล้วก็หญ้านะครับมันไม่กินอาหารเม็ดมีไม่กินนะครับดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ เนี่ยครับจะเท่าแม่เขาแล้วนะครับเนี่ยครับ โตไวมากครับดูตัวนี้ครับตัดขนแล้ว ยังไม่เสร็จนะครับปัตเตอร์เลียนแบตหมดนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวโตแล้วครับ อายุประมาณน่าจะเดือนกว่าๆนะครับ นี่ครับ เต่าอยู่ข้างในนะครับ ผมเห็นเต่ามันขุดอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีไข่หรือเปล่านะครับ ในนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ไข่เต่าคาดว่ามันจะไข่แล้วนะครับ ครับไปดูนะครับ <coughs> เราจะพาไปเก็บไข่นะครับ นี่ครับ มาดูกระต่ายกันก่อนครับ โปลิสนะครับ กระต่ายโปลิสโตขึ้นนะครับ โตไวกว่าไอ้พวกตัวข้างนอกอีกนะครับ มันจะเท่าพ่อแม่พันธุ์ของตัวข้างนอกนะครับ นี่ครับพวกนี้ก็ตามดีจังเลยครับ มันอยู่บนๆอยู่นะครับ แต่มันเข้าไปกัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็จะย้ายไปข้างนอกนะครับ แต่ไอ้สองตัวนี้จะอยู่ในกรงก่อนนะครับ รอให้มันตัวโตนะครับ โตเท่าพ่อแม่มัน ผมก็จะปล่อยรวมนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะปล่อยรวมหรือว่าแยกนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยรวมนี่คือมันจะเป็นกระต่ายแฟนซีไปเลยนะครับ ก็คือไม่ได้สายพันธุ์ของมันเลยนะครับ ก็ผมจะเอา เฉพาะขยายพันธุ์โปลิสด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่แน่ก็จะแยก หรือว่าแบ่ง กระต่ายข้างนอกนะครับ เหลือแต่พันธุ์โปลิสอย่างเดียวนะครับ ก็ จะพาไปชมเต่ากันก่อนนะครับ นี่ครับ สุขต้านะครับ กินอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยพี่นี่ตัวหนึ่งครับ นอนครับนอน ไปครับไปเก็บไข่นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมถาดใหญ่ไปเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับ ลูกไก่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ที่คลิปที่แล้วนะครับ มันก็เริ่มแข็งแรงแล้วครับ ดูครับ เปิดไฟก่อนนี่ครับโอ้โห โดดได้แล้วนะครับ โดดได้แล้วครับ อันนี้เป็นไข่ห่านที่เขามาฝากฟักนะครับ กับไข่กัน เนี่ยครับ มีเล็กฮอนบาพลีนะครับ ที่น้องกล้องเอามาให้นะครับ ออกเกือบทุกฟองนะครับ ไม่มีเชื้ออยู่แค่1 2 2 ฟองนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของน้องกล้องจะเขียน10 11 11นะครับ นี่ครับเฮ้ยตัวนั้นโดดออกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปเข้าห้องอนุบาลแล้วเขาแล้วนะครับนะครับ ปิดครับไปครับ เก็บไข่กัน โอ้โหมันร้องครับ เครื่องร้องครับ เราเปิดนานนะครับ ก็มีบางส่วนที่ผมเก็บมานะครับ ก็เป็นไก่งวงนะครับ แล้วก็แดงออสเตรเลียนะครับ มันไข่ข้างล่างนะครับ เราจะมาเก็บไข่ไก่ดำมันก่อนเลยครับ ไก่ดำนี่ผมถือว่าไข่ดกมากๆเลยนะครับ ของผมนะครับ นี่ครับโอ้โหมันตัวเนี้ยฟักแล้วครับ เนี่ย กกไข่แล้วครับ 1 2 3 4ไม่กินข้าวนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่อีก4ฟองครับ 5 6 7 8 8 ฟองครับ การวางไข่เข้าฟักนะครับ ต้องเอามุมป้านขึ้นนะครับ เอามุมแหลมลงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ นี่อีกครับ นี่ครับ ไข่ไก่ดำไข่เยอะมากนะครับ นี่ กี่ฟองละ11 ฟองแล้วครับยังอยู่ในรังอีกนะครับมีนะครับในรังนี่ครับ ไล่มันออกไป อุ้ยมันกัดครับ อุ้ยแตก1 ฟองครับ โอ้โหนี่ แตก1 ฟองครับ1 2 3 4 4 ฟอง14 ฟองครับ15 ฟองนะครับถ้าไม่รู้ถ้ารวมฟองที่แตกก็15 ฟองครับ ไก่ดำดกมากนะครับไข่ไก่ดำผมแบ่งนะครับผู้หนึ่งเมียสองนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้ก็มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับแต่ก็ยังไม่มีคนปิดนะครับยังไม่มีคนโอนนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็รับไปใช้งานได้เลยนะครับ ไปครับเก็บต่อครับ เล็กฮอนครับ โอ้ถาดหนักมากนะครับ <laughs> เล็กฮอนนี่ผมแบ่งออกไปแล้วนะครับก็จะ มีตัวเมีย1 ตัวนะครับนอกนั้นจะเป็นไก่ขาวนะครับที่ผมผสมขึ้นนะครับ เนี่ยไข่มันจะไม่เหมือนกันนะครับดูครับ เราจะเก็บแต่ไข่เล็กฮอนไปฟักนะครับไอ้ไข่พวกนี้ เอาไปกินนะครับเนี่ยครับ ผมเอาไก่ขาวข้างนอกเข้ามา2 ตัวนะครับ เนี่ยครับสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับเล็กฮอนจะมีแค่4 ฟองนะครับ แต่พวกนี้ก็ไข่ดกนะครับเนี่ยครับ2 4 6 8นะครับ4 วันนะครับไข่ครบทุกตัวทุกฟองเลยนะครับโอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับ แบ่งเป็น3 ชุดนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเล็กฮอนเล็กฮอนแท้ๆนะ มีตัวเดียวนะครับผมแบ่งออกไปแล้วนะครับ ไอ้ <laughs> 2 ตัวนี้มา นี่ครับ2 3 4เฮ้ยเอาไอ้ 5 6 7 8 9 10ช่วงนี้ไข่ดกมากครับ สายพันธุ์เล็กฮอนนี่คือดกจริงๆนะครับ เล็กฮอนมีแค่ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่โอ้ เนี่ยครับสีมันจะไม่เหมือนกันเล็กฮอนของผมจะสีขาวโจ๊ะเลยนะครับขาวเจาะเลย แล้วก็ไก่ขาวที่เป็นโรสขาวกับเล็กฮอนผสมกันนะครับที่ผมทำไว้กินไข่นะครับ ก็จะมี2 ตัวนะครับ สำหรับรถแดงอเมริกาก็เก็บกินไข่เช่นกันครับ น่าจะอีกวัน2 วันอีกชุดนึงครับจะเก็บเข้าตู้นะครับอันนี้ก็คือเก็บกินไปก่อนครับฟองใหญ่พอได้นะครับเนี่ยครับ โรสแดง แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บออสตราล็อปกันครับออสตราล็อปก็เริ่มไข่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไข่ไก่แจ้ไก่ชนด้วยครับ นี่ครับออสตราล็อป2 ฟองครับ เอาตลับเดี๋ยวเอาตลับต้องวางไว้มุมนี้นะครับเดี๋ยวลืมครับเดี๋ยวลืม นี่ครับดูไข่ไก่ชนนะครับนู่นครับไก่ชนไข่แล้วนะครับ4 ฟองนะครับของแม่ตัวเทานะครับ เพราะว่าไม่มีสีดำนะครับเพื่อนผมเอาไปแล้วนะครับแม่ไก่ชนตัวสีดำนะครับ นี่ครับ4 ฟองครับ เก็บไปเลยเดี๋ยวให้มันไข่ต่อนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะมีเชื้อหรือเปล่านะครับเราต้องไปลุ้นกันอีกทีครับ นี่ครับไข่ไก่ชนเดี๋ยวผมพาไปดูไข่ไก่แจ้ครับ นี่ไข่ไก่แจ้ไก่แจ้ตัวขาวนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าพ่อเขาตัวไหนนะครับ ไม่แน่ก็ไม่เก็บเข้าฟักนะครับ โอ้โหตอนนี้บาพีมันจะทับกันแล้วครับผมเอาบาพีเข้ามาแล้วนะครับตัวเมียครับกับตัวผู้ตัวหนึ่งครับ นู่นครับอยู่ข้างนอกครับ ตอนนี้แม่ไก่แจ้มันออกไปไหนไม่รู้นะครับเหลือแต่ไก่ชนตัวเดียวนะครับเนี่ยครับไก่แจ้ไข่ไก่แจ้มี5 ฟองครับ อันนี้ไม่รู้ไก่อะไรมันมาขี้ใส่รังนะโอ้โหจะโดนทับครับตัวนี้จะทับให้ได้ครับ จะทับหรือมันตีก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมต้องไปปลูกผักนะครับ นี่ครับแล้วก็ข้างนอกนะครับข้างนอกเดี๋ยวพาไปเดินชมครับ ข้างนอกไปเดินชมว่ามีไข่อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในช่วงการก่อสร้างโอ้โหไก่นี่ทับไก่ต๊อกนะครับ โอ้โหทับไก่ต๊อกเฉยเลยครับ น้องจอยครับขาวสะอาดนะครับเดี๋ยวจะไปปล่อยรวมกับเพื่อนๆแล้วครับ อันนี้เป็นไข่ที่ผมเก็บกินนะครับโอ้โหดูครับ นี่ครับไก่งวงเมื่อวานก็ไม่ได้เก็บนะครับ1 2 3 4ไก่งวง4 ฟองนะครับ5 6 7 ฟองนะครับแล้วก็อีสเตอร์นะครับอีเตอร์ นี่ครับ ไข่สีเขียวนะครับ อีเตอร์ก็4 ฟองนะครับแล้วก็นี่ไก่ลายๆนะครับฟองเล็กๆนี่คือไก่คอสบิทนะครับจะฟองขนาดนี้นะครับ จิ้วเร็ว จิ้วเร็วอยู่นี่ นี่วันนี้อันนี้น่าจะของไฮบริดนะครับเนี่ยมันก็มีไม่กี่ชนิดนะครับที่อยู่เนี่ยครับ แล้วก็ไก่งวงเดี๋ยวผมก็จะมาเข้ามาเก็บนะครับเข้ามาเก็บไปรับประทานนะครับ คุณรอด นี่ครับช่วงนี้อยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับมันจะรกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวทำกรงกระต่ายเสร็จก็จะทำเป็นปรับภูมิทัศน์ให้ดีนะครับ ครับวันนี้ผมก็พามาเยี่ยมชมเด็กๆยามเย็นนะครับแล้วก็พามาเก็บไข่เชื้อนะครับเข้าตู้ฟักนะครับแล้วก็พามาเดินดูพวกไข่ไก่สายพันธุ์ต่างๆที่อยู่ข้างนอกเนี่ยครับว่ามันไข่แล้วได้กี่ฟองนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม